ค่ะพี่น้องปองปาย วันนี้เราจะเข้าสต็อกโฮล์มนะคะ รอรถไฟ ขบวนนี้ยาวยาวถึงนู่นเลย ยาวมากเลยนะ แต่นี่เขาจะไปอุปซาลานะ Go to อุปซาลา แต่เราจะขึ้นฝั่งนี้ เข้าสต็อกโฮล์ม อุ้ย อีก 10 นาที อีก 10 นาที ฝั่งของเราจะมา โอ้ พี่น้อง ลืมเอาหมวกมา ขึ้นมาแล้ว รถไฟโล่งมากนะคะ บ่มีคนเลยพี่น้อง รถไฟโล่ง มีอยู่คนสองสามคน ขึ้นสายนี้มันจะไปอารันดา next อารันดาเซนทรุม อ๋อ ขบวนนี้ไปอารันดาก่อน มันมีขบวนหนึ่งที่เคยนั่ง มันก็สิตรงไปมาสตาเลย มาสตา บ่เข้าอารันดา อันนี้จะไปสนามบิน ต้นไม้เขียวๆ พี่น้อง นั่งรถไฟ โอ้ย บ่มีวิวให้เบิ่งเลย มันเป็นอันภูเขา มันเป็นอันก้อนหินมา ไม่มีวิวเลยนะคะ เป็นก้อนหินนะ เทิงเขา ภูเขา ภูเขา แต่คันนั่งรถบัสถูกกว่าเด้ รถบัสแค่เท่าใด 50 กว่า อันนี้เข้าใต้ดินแล้วเด้พี่น้อง เข้าใต้เขาแล้ว ใต้เขาแล้ว ไม่เห็นอะไรนะคะ มืด มืด รถเข้าอุโมงค์นะคะ จะเข้าสนามบิน ถ้าไปสนามบิน เฮาไปรถเมล์จะถูกกว่า แล้วก็ใช้เวลาแค่ 11 นาทีฮอดจากป้ายรถเมล์แถวบ้านยายพรเด้ ซับเวย์นะ มืดตื้อๆ อยู่นะ บ่เห็นหยังเลยนะ อุ้ย อารันดาสเตชัน เซ็นทรัล ออกจากอารันดามาแล้วจ้า ตอนนี้มาถึงสถานีวาสบี แวะ โอ้ย เอิ้นบ่ถูกเนาะ อุปพรานวาสบี ตอนนี้จอดรับผู้โดยสารจ้า เบิ่งดอกไม้ข้างทางเนี่ยพี่น้อง คือดอกคูณบ้านเฮาเลยจะเป็นพวงๆ เหลืองเต็มไปหมดเลย เหมือนดอกคูณแหละ บางคนเขาก็เรียกดอกคูณฝรั่งเนาะ เหลืองพี่น้องเป็นพวงๆ คือดอกคูณเลยจ้ะ เบิ่งแหน่ ไปแล้วค่ะ สถานีต่อไป สถานีต่อไปอย่างอุพานวัสบีแล้วก็อีหยังเนาะ จ้าใกล้จะถึงแล้วจ้า <laughs> ถึงสต็อกโฮล์มแล้วต่อรถไฟใต้ดินไป เรือนะคะ Same. Yeah, you can. อัน ต่อรถไฟ บนรถไฟคนไม่ค่อยเยอะนะคะ อันนี้เราอยู่บนรถไฟใต้ดินแล้วนะคะ เราจะไปสถานีแกรดะ แกรเดะโอแกรดะ อะไรประมาณนี้แหละพี่น้องเอิ้นไม่ค่อยถูก คนก็ลงแล้วค่ะสถานีนี้ เราจะลงสถานีต่อไปค่ะ เพราะว่า สถานีประมาณ3สถานีจะจากสต็อกโฮล์มเซ็นทรัลมา สถานีที่พวกยายพรจะลง คนลงหมดเลยตรงนี้คือมันสามารถไปต่อสายอื่นได้ขบวนอื่น เหมือนบ้านเราแหละพี่น้อง ลงสถานีนี่ก็สามารถต่อไป ไอ้ทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งหยังก็ว่าไปแม่จ้าคนเราลงหมด <laughs> ในตู้เหลือ พวกยายพร2คน เราก็จะลงสถานีหน้านี้ล่ะค่ะ มาสะดวกสบายอยู่พี่น้องรถไฟอ่ะ ไม่น่าล่ะเขาจึงใช้รถไฟกันเนาะ เขาไม่ค่อยใช้รถส่วนตัวถ้าเข้าเมืองอ่ะ ราคาก็โอเคก็ถูกกว่าค่าน้ำมันนั่นแหละ จ้ะเราจะลงแล้วนะคะ เตรียมตัวแล้วกลัวไม่ได้ลงคุณชายยืนรอเลย โอ้ย แกรด้าสถานีแกรด้า เห็นบอกมันก็มีสายสีแดง สีเขียว สีน้ำเงินประมาณนั้นล่ะพี่น้อง สายสีเขียว สายสีแดง สายสีแดงเนี่ยจะไปต่างจังหวัดมั้ง โอเค พี่น้อง เราไปไหนต่อ
Jag ser det på.
แกรเด็ดเนี่ย เราไปกูพูด อันน่ะอ๋อเดี๋ยวเขาบอกว่าอ๋อเดี๋ยว ฟินแฮมเน็ตอ๋อ we go there โอเค ไปละพี่น้อง มาผู้เดียวกับมาว่าโอ้ยเลยเนี่ยสวยจัง museum อันนี้ ใต้ดิน โอ้ยเขามี museum ให้ดูด้วยดิคืออะไรคะ แต่พ่อนกับโมโหว่าคืออย่างพี่น้อง museum เหรอ แต่มีดาบโบราณด้วยนะคะแล้วก็มีอะไรไม่รู้เขาไม่ได้เขียนบอก เราก็จะเดินขึ้นไปแล้วก็เดิน ไปท่าเรือเลยค่ะ โอ้ยมาสะดวกสบายค่ะพี่น้อง คนละ80 โครน สวยรูป เนี่ยก็มีอันนี้สัตว์ โอ้ก็มีให้ดู เนี่ย มีให้ดู จนสุดเลยค่ะ เนี่ยอันนี้แมงข้ามบ้านเฮ้าด้วยเนี่ยแมงข้ามบ้านเฮ้า มีหลายพันมากเลย อันนี้แมงคับ <laughs> แมงคับ โอ้อันนี้สัตว์นานาสัตว์พี่น้อง แมงคับแมงข้าม เราจะไปขึ้นเรือ โอ้ยปุ่นน่ะลอดช่องเขาไปปุ่นแม่พี่น้อง ใต้ดิน ทะลุเนี่ยเป็นเขานะข้างบนเป็นเขา มึงนะก้อนหิน เดี๋ยวเราขึ้น อุบ ปั๊ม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  ไปน้ำแน่ไปน้ำแน่ Så då inte ta. In smoking. No smoking. โอ้ย ออกได้ไหมเนี่ย <laughs> เราซื้อตั๋วมา ออกได้ไหม พี่ต้องหยุด ticket ป่ะ Inte Inte Yo, we can walk out. Inte ticket ใน ไปทางไหนคะ Where do you go? เนี่ย They have toilet ป่ะ Hits the hits อ๋อ อันนี้ลิฟต์ขึ้นข้างบน อันนี้ลิฟต์ขึ้นข้างบน
The boat to the ferry.
อ๋อ อันนี้เขาบอกอยู่ป้ายไป เรือนะคะ เด็กขายของฝาก10 โครนเอง Tourist ย่างออกถนนจ้า โอ้ยเนาะ ออกมาแล้ว อันนี้เขาเขียน นี่ไงสถานี สถานีแกรเด้อ โอเค สถานีแกรเด้อ แกรเดสตู อันนี้ไปรษณีย์ อะไรเนี่ย แซ่บไทย อ๋อ ร้านอาหารไทยเหรอ แซ่บไทย แซ่บไทย ไหนอะ โก เอ็นสตูรา เข้ามาในสต็อกโฮล์มแล้วเด้อจ้า บีจะเดินไปเรือเลย อันนี้เหรอ ท่าเรือ สถานีแกรดา แกรดา โอ้ สวย เย็นเด้อ